วันนี้ เราจะจอดนอนกันที่นี่แหละครับ ทะเล นครชัยศรี เราจะเอารถคันนั้นนะ มาจอดนอนตรงนี้ ว้าว สวยครับบรรยากาศดี เดี๋ยวคืนนี้ต้องดูก่อนว่าเป็นยังไง คืนวันที่สิบสี่ คืนวันที่สิบสี่วันเวร วันวาเลนไทน์ ลุงเนก กับป้าหยวนก็ได้พารถบ้านของตัวเอง มาจอดนอนก่อนที่ สยามชัยหาดทรายขาว อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม อากาศดีมากครับช่วงเช้า เสียงนกร้อง เมื่อคืนนอนอยู่ นอนกันอยู่สองคนมีเจ้าเดียว เหมาลาน เหมาพื้นที่ไปเลยครับช่วงเช้านี้อากาศเย็นดี หมอกลงฟุ้งๆเลยครับ สวยงามมาก หาดทรายขาว ช่วงนี้โปรโมชั่น เก้าสิบเก้าบาท จอดนอนตรงไหนก็ได้ครับ เก้าสิบเก้าบาท จอดนอน ว้าวสวย เช้านี้สวยจริงๆครับ ใครผ่านมา ผ่านมาแถว นครชัยศรีนครปฐม ใกล้กรุงเทพ อยากได้บรรยากาศ feel feel ชายทะเล ก็มาจอดนอนได้ครับ เสียงนกเสียงการ้อง เช้าๆ วิวสวยๆ ถ่ายวิวให้ดู ช่วงนี้หมอกขึ้นเดี๋ยวจะดู ชมพระอาทิตย์ตกแล้วเราก็ จะวิ่งกลับบ้าน ที่พุทธมณฑลสายสี่ ครับ ก็ดูวิวดูบรรยากาศกันไปครับ หมอกลงฟุ้งๆเลยช่วงเช้า บรรยากาศดีมาก ห้องน้ำก็สะอาด บรรยากาศก็ดี นอนพักกันอยู่สองคน วันวาเลนไทน์ อย่าลืมนะครับใครแวะมาเที่ยวชม มา ผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืม สยามชัยหาดทรายขาว นะครับ ที่จอดนอนเยอะเลือกเอาตามสบายตามสะดวก ในราคาโปรโมชั่น เก้าสิบเก้า บาท ไฟพร้อมห้องน้ำพร้อม น้ำที่เราจอด ว้าว จากนี้เป็นทางออก เช้าๆลงหมอกฟุ้งๆเลยครับ สวยจริง สวยจริงนะครับมาเจอหมอกที่นี่เองครับ ว้าว เป็นไงบ้างเมื่อคืนนอนสบายดีไหมครับ
นอนสบายดี
ถูกถูกและดี มีที่ไหนที่นครปฐมครับ
ที่นครปฐมคน เก้าสิบเก้าบาท
นอนเก้าสิบเก้าบาทสองคนไฟด้วยนะ สุดยอดเลยบรรยากาศก็ดีเงียบสงบ เงียบ เงียบดี อ่ะ โอเค
บรรยากาศเหมือนอยู่กับทะเลเลย
ใครผ่านมาแถว นครชัยศรีนครปฐม ใกล้กรุงเทพก็อย่าลืมแวะมาจอดนอนกันนะครับ
ทะเลเทียมทะเลกรุงเทพทะเล
สยามชัยหาดทรายขาว
ตอนนี้เราจะวิ่งรถชมทะเลเทียม
สยามชัย
สยามชัยหาดทรายขาวที่นครปฐมนะคะ
หาดทรายขาว นครชัยศรีด้วย
กล้องจะสั่นๆนิดนึงไม่มีการสั่น
เช้าหมอกกำลังลงเลยเนี่ย
บรรยากาศดีมากเลย
คืนเราจอดนอนตรงนี้แหละ พระอาทิตย์กำลังสวย
เขาจอดนอนเก้าสิบเก้าบาทสองคนนะคะ เป็นอะไรนะเขาเรียกกำลังทดลอง ให้แชมป์ ใครแวะผ่านแถวนครปฐมนครชัยศรีแวะนอนโทรก่อนนอนได้นะคะ
อ๋อเป็นนาข้าวไม่น่าหมอกลงเยอะ เนี่ยตรงเนี้ยเป็นนา
บรรยากาศสวยงามค่ะแต่ว่าไม่ค่อยมีต้นไม้กลางวันคงจะร้อนนิดนึงแต่ตอนเช้าตอนเย็นบรรยากาศดีมากเลย ยังก็อยู่ทะเลเลย ที่กว้างขวาง บ่อน้ำมีของเล่นด้วยสำหรับเด็กๆน่าสนุกดี มีโอกาสจะพาเด็กๆมาเล่นน้ำ พระอาทิตย์ขึ้นสวย
มานอนแถวนี้ถ้ามีห้องน้ำก็โอเคเลยนะตรงนี้
สวยใช่
สวยเลย นอนได้ตามใจตามสะดวก <laughs> เข้ามาแล้วเลือกจอดนอนได้ตามใจเลยครับ ชอบมุมไหน อืม บรรยากาศดีๆ นอนคืนนี้สิบคะแนนให้เต็มสิบเอาไปเลยห้าดาว <laughs> ห้าดาวไปเลย ไม่หวงดาวแล้วงานนี้ ค่าที่พัก สถานที่
กำลังปลูกต้นมะพร้าวเป็นร่มเงา ถ้าโตขึ้นมาก็คงบรรยากาศดี
กล้องวิดีโออาจจะสั่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มี ไม้กันสั่น มันเสียมันพังพอดี ไม้กันสั่นพังพอดี ก็เลยต้องดูภาพวิดีโออาจจะสั่นนิดนึง
บริเวณสวยงามสะอาด ที่พักใกล้กรุงเทพ
เขา เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าจอดนอนตรงไหนก็ได้ครับ ที่ถูกใจเรา
<laughs>
<laughs> หาที่ถูกใจมุมถูกใจจอดนอนได้เลย เจ้าของดูแลดีมาก มา เข้ามาถามว่าเป็นยังไงบ้าง ชอบไหมอะไรเงี้ย แล้วก็มียามรักษาความปลอดภัยเข้ามาดูเรื่อยๆ อ๋อ ตรงนี้ไงช่องกลาง มาตรงลานกลาง ลานเวที
ตรงนี้ไงที่บอกว่าทะเลแหวกเปล่า ไงแกบอกว่ามานอนตรงทะเลแหวกแกสวยแกบอก แต่เรากลัวไกลห้องน้ำนิดนึงเราก็เลยไปนอนริมนู่นเลย แต่ริมนู่นก็สวย
เดี๋ยวนี้ปลูกมะพร้าวเริ่มใหญ่โตแล้ว
โตแล้วเออนั่นตรงนั้นจะร่มจะเงาดีแล้วนะ
เออเออ
อ๋อบังแดดแล้วนะ
เออ
สวยเลยนะตรงนั้น
เออได้
บริเวณกว้างขวางมาก
นี่มั้งแต่บริเวณ <laughs> เขาไปจอด เนี่ยรถรถเขาไปจอดได้เลยนะเนี่ย อืม อืมสนาม
พาขี่รถชมวิว
วิ่ง มีพื้นที่ขายอาหารตามทรงตามสั่ง มีร้านขายของ อืมมาถึงหน้าเวที
ตรงนี้เป็นหน้าเวทีจัดกิจกรรม วันสำคัญ พื้นที่กว้างขวางมาก ตอนนี้เราจะออกไปแล้วนะคะ
เราจะออกไปแล้วครับ เราจะออกไปถึงทางออก
ลุงเนกเป็นไงมั่ง
โอ้โห ถูกใจมากเลยวันนี้ เนี่ยที่นอน
บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
บรรยากาศดี
ค่ะ
ราคา
ค่ะ
ราคาก็อบอุ่นใจ
ราคา เก้าสิบเก้า บาทสองคน
เก้าสิบเก้าบาทสองคน
กำลังทดลองนะคะ กำลังทดลอง ให้ตั้งแคมป์
ใครมาอย่าลืมแวะนะครับ นครชัยศรี หาด สยามชัย หาดทรายขาว จากที่ทริปนี้เราเดินทางจากพุทธมณฑลสายสี่ พุทธมณฑลสายสี่ เดินทางคืนแรกเราไปจอดนอนกันที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไปนอนที่ น้ำตกเอราวัณ เราไปนอนที่อุทยานแห่งชาติ น้ำตกเอราวัณ ตรงนั้นก็อากาศเย็นครับ กลางคืนอากาศเย็นบรรยากาศดีวันที่เราไป นะครับ แล้วคืนที่สองเราก็ เลยไปที่อุทยานแห่งชาติ ศรีนครินทร์ ที่ น้ำตกห้วยขมิ้น ห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ตรงนั้นก็อากาศดี หนาวเย็นกลางคืนนะครับ หนาวเย็น น้ำตกสวย เส้นทางเดินธรรมชาติก็สวยนะครับ เรา ตื่นเช้ามา อากาศ ก็มีฝุ่นควันไฟที่เขา จุดป่า ก็เราก็เห็นเยอะพอสมควร เราก็ เลย จะไม่อยู่ต่อในวันที่สิบสี่ เราก็เลย เริ่มต้นเดินทางกลับมา กลับมาเรื่อยๆ แล้ว วันที่สิบสี่เป็นวันวาเลนไทน์ เราก็ ตัดสินใจว่าจะ หาที่จอดนอนอีกหนึ่งคืน เราหาหลายที่นะครับ เรา หาที่ ปากอ่าวแม่กลองเราก็โทรไป อันนั้นคืนละ หนึ่งร้อยต่อคน ต่อคืนนะครับ ปากอ่าวแม่กลอง แต่เราก็โทร ตัดสินใจว่าเออ ไม่ไปปากอ่าวแม่กลองหรอก เราวิ่งมาถึงนครปฐม เราก็เลยโทรหาหลายที่ ก็โทรมาที่สยามชัย นะครับ สยามชัยหาดทรายขาว โทรมารอบแรกก็ไม่มีใครรับ รอบสองก็ไม่มีใครรับ เราก็เลย จะไป แคมป์อีกที่หนึ่งก่อนถึงเข้านครปฐมนะครับ จะมี แคมป์อยู่ด้านซ้ายมือ เขาเรียกแคมป์อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ วิ่งเข้าไปตาม จี พี เอส วิ่งไปวิ่งมา จี พี เอส พาหลงหาแคมป์ไม่เจอ นะครับ ก็เลย มีสยามชัยหาดทรายขาวนี่ครับโทร โทรไปหา ว่ามีธุระอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกว่าจะ จอดนอนได้ไหมครับ สยามชัยหาดทรายขาวจอดนอนได้ไหม จะนอนพักผ่อนเขาบอกว่า ได้ครับ ก็เลยสอบถามราคาว่า เท่าไหร่นะ ก็เลยเข้ามาที่ หาดทรายขาว ที่จังหวัดนครปฐมใกล้ๆนครชัยศรี เข้ามาก็ติดใจเลยครับ พื้นที่กว้างขวาง ใหญ่โต นะครับ สวยงาม บรรยากาศดี เรา ก็มาก็เซอร์ไพรส์นิดหน่อยนะครับ ก็มี ราคา เก้าสิบเก้า บาท ไม่ใช่ต่อคนนะครับ สองคนนอน รถจอดนอนได้เลย สองคนพร้อมไฟ ราคา เก้าสิบเก้า บาท เราก็ตกใจ เอ่อ ก็ขอบคุณครับที่ติดตามชมสวัสดี